สบายดี สวัสดีครับ ได้เบิ่งคลิปของช่องวิถีลาวของบ่าวตุก ผู้เพิ่นไปฝังตัวอยู่ในเมืองบัวละพา ตามหมู่บ้านตามชุมชนต่างๆ นี่ก็เฮ็ดให้ระลึกนึกถึงช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว ที่เฮาได้ไปสัมผัส ได้ไปเห็นเมืองนี้ละนะ แล้วก็หมู่บ้านชุมชนบางชุมชนที่อยู่ในเมืองนี้ครับ เมืองบูรพา ก็ให้มีความรู้สึกประทับใจนะครับ ในความสวยสดงดงามของธรรมชาติ ซึ่งเป้าหมายที่เฮาไปนั่น คือเฮาจะไปชมถ้ำลอดเซบั้งไฟ ซึ่งเป็นถ้ำลอดที่มีความยาวที่สุดใน สปป.ลาว ที่เพิ่นค้นพบเนาะ ประมาณ 11 กิโลเมตร เฮาก็ไปกันบ่อนหั้น ตรงนี้เป็นสายน้ำ สายน้ำหนึ่งอยู่ที่เมืองบัวละพานี่ครับ สายน้ำนี่จะไหลตกสายน้ำเซบั้งไฟ ก็ได้เห็นวิถีชีวิตนะครับ เห็นคนอาบน้ำ เห็นงัวเห็นควายข้ามแม่น้ำไปก็ทำให้นึกย้อนหลังถึงชีวิตในสมัยก่อนเนาะ ที่เฮาได้สัมผัสกับแนวหมู่นี้ อาจจะบ่คือกันทีเดียว แต่ว่าก็คล้ายๆ กันนี่ละนะครับ ก็เลยเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมา ที่อ้างไว้ตอนแรกก็คือในเรื่องของบ่าวตุกช่องวิถีลาวเนาะ เพิ่นไปเกือบสิเว้าได้ว่าไปทุกตรอกซอกซอยของชุมชนที่มีอยู่ในเมืองบูรพา ไปเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเผ่าต่างๆ ครับ เผ่าลาว ชาวเผ่า แล้วเมืองบูรพานั่นสำคัญที่สุดก็คือตั้งอยู่ติดกับชายแดนเวียดนาม เพราะนั้นคนส่วนหนึ่งหรือส่วนหลายนี่สามารถเว้าภาษาเวียดนามได้ครับ อันนี้ก็คลิปสั้นๆ นำมาเสนอครับ สวัสดีครับ สบายดี